นี่คือถนนรัตนาธิเบศร์ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้ ยังมีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่
เดี๋ยวเอาไป ติดไฟแดงสักจึงหนึ่งก่อน
คันนี้เลี้ยว นครพันธ์ วัวปูนปั้น สวยดีฮะ โอ้ยที่แปลงนี้สวยเลยที่ว่างเปล่าแล้วอยู่ตรงนี้ด้วย สถานีรถไฟฟ้าเป๊ะเลย มันต้องเป็นที่แบบคอนโดอ่ะเท่านั้น ไฟแดง
เทศบาลยุคใหม่